ผมพยายามที่จะเอา เทคนิคการปลูกทุเรียนนะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านใกล้ๆนะครับ จากสวนใหญ่นี่นะครับไปให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้ทุเรียนต้นคู่กำลังแตกยอดนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูสวนทุเรียนนะครับ ที่ผม มีความตั้งใจนะครับ ที่จะเอาทุเรียนมาไว้ ในสวนใกล้ๆบ้านนะครับ ซึ่งเป็นที่คนเขาทำไม่ได้ คนปลูกไม่ได้นะครับ ผมก็จะเอามา ปลูกนะครับ มีความตั้งใจจริงๆนะครับ ผมจะทำทุกรูปแบบ จนหมดปัญญานะครับ แต่พี่น้องครับ ชาวบ้านก็บ่นชาวบ้านก็ดูแล้วว่าโอ้ยสุดาฟาร์มอย่าไปปลูกเลยครับ เสียเวลา เสียเงินซื้อต้นกล้าทุเรียนมาปลูก นะครับ แต่พี่น้องนะครับ เขาไม่รู้นะครับว่า ความรู้สึกของผมนะครับ มีความภูมิใจ ขนาดไหนนะครับ ผมสังเกตทุเรียนทุกวันนะครับ เช้าเย็น นะครับ แล้วผมปลูกค่อนข้างจะแตกต่างจากเขานะครับ ผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ พี่น้อง ผม ใช้ฮอร์โมนไข่ นะครับ ผสมด้วย M150 และผสมด้วยน้ำยาเร่งรากนิดนึงนะครับ แล้วก็ยาคูนนะครับ พี่น้อง ผมทำไว้2 ขวด แล้วผมก็เพิ่งฉีดครั้งแรกนะครับ และทุเรียนเล็ก ผมก็เพิ่ง ปลูกได้2 เดือนนะครับ เขาเริ่มแตกยอดนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะแตกยอดเป็นรอบที่2แล้วนะครับ คือลักษณะของทุเรียนนะครับ เวลาปลูกนะครับ หากว่าราก เขาออกมารากใหม่ออกมานะครับ เขาก็จะ แตกยอดนะครับ อันนี้ก็แตกยอด แล้วก็เป็นใบแก่แล้วนะครับ เริ่มแตกยอดรอบที่2แล้วนะครับ พี่น้อง แล้วการปลูก รอบๆนี้นะครับ เป็นการปลูก หลังสระนะครับ พี่น้องซึ่งเป็นดินที่ผมขุดสระมาปล่อยไว้1 ปี แล้วผมก็มาปลูก แล้วผมวิเคราะห์ดูว่า มีโอกาส เป็นสูงมากนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าทุเรียนโตแน่นอน เพราะว่าเวลาเรารดน้ำไปนะครับ ดินจะไม่อุ้มน้ำ ดินจะซึมลง นะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงเขาก็จะซึมลงหมดนี่แหละครับเป็นกลยุทธ์และเป็นเทคนิคที่ทุเรียนเขาชอบมาก นะครับ คือเวลาเรารดน้ำไปนะครับ น้ำจะไม่ขัง แล้วก็จะไม่อุ้มน้ำอยู่นาน จะไม่แฉะนะครับ น้ำค่อยๆซึมลงไป1 ชั่วโมง น้ำก็จะซึมลงหมด นะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ผมปลูกในที่จำกัดเพราะว่าข้างซ้ายข้างขวา ก็เป็นน้ำในสระ นะครับ ส่วนทุเรียนก็จะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับว่า ทุเรียนเขาสวยยังไงผมถึงว่าผมดีใจเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมปลูกรอบๆบ้านสวนนี่แหละครับ คือฝั่งโน้นก็จะเป็นโซนการทำนานะครับ การทำนาส่วนฝั่งนี้ก็เป็นโซนปลูกกล้วย นะครับ แล้วก็ปลูกทุเรียน ไม้ผลนะครับพี่น้อง นี่ดูได้นะครับเป็นมัน หาว่าสังเกตดูนะครับหาว่าต้นใบทุเรียน สมบูรณ์นะครับเขาจะเป็นมันลักษณะนี้แหละ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เริ่มฟื้นตัวนะครับหลังจากที่เขาหงิกเขางอ นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับปลูกหลายๆต้นก็มีผลบ้าง นะครับมันจะไม่ดีหมดหรอกครับ นี่แหละครับกำลังแตกยอดอันนี้กำลังแตกยอด รอบสองนะครับพี่น้อง อันนี้แตกยอดรอบสองยาวแล้วนะครับพี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับสวยงามมากนะครับ ไอ้ต้นนี้นะครับเป็นต้นผมปลูกปีที่แล้วนะครับ ที่ผมมั่นใจว่าทุเรียนเป็นเพราะว่าผมเห็นต้นนี้แหละครับ อันนี้ผมปลูกแบบให้เขาหากินเอง นะครับเขามีความคงทนแต่ยอดดีมากนะครับพี่น้องดูได้ นี่แหละครับอันนี้แหละนะครับเป็นแนวหน้าที่ผมมีความมั่นใจว่า ปลูกทุเรียนแถวนี้เป็นนะครับ นี่แหละครับแต่ยอดสวยงามมาก นะครับ นี่แหละครับพี่น้องหลายต้นนะครับปลูกไว้ ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับว่าการปลูกทุเรียน ในที่คนไม่เคยปลูก จนชาวบ้านบอกว่าอย่าปลูกเลยนะครับเสียเวลา นะครับ มันต้องปลูกจะได้รู้เองนะครับ และพี่น้องคอยติดตามดูด้วยกันนะครับว่า ไอ้ผลงานการปลูกทุเรียนใน ที่คนไม่เคยปลูกเป็นไหมนะครับ มันจะไม่เหมือนสวนใหญ่ที่ผมลง ต้นๆนะครับสวนใหญ่ห่างจากนี้ประมาณ40กว่ากิโล นะครับเป็นดินภูเขาไฟอันนี้เขาเป็นแน่นอนนะครับ แต่อันนี้ผม ปลูกในบริเวณบ้านสวนนะครับซึ่งห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ1 กิโลกว่านะครับ ปลูกเพื่อได้เรียนรู้ นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ